สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับกลับมาพบกับ Samurai Thailand เช่นเคยนะครับคลิปนี้นะครับอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับแอดมินกร Samurai Thailand นะครับคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวจะเป็นวากิซาชินะครับดาบขนาดกลาง หรือว่าดาบเล่มที่ 2 ของซามูไรนะครับปกติซามูไรจะพกดาบ 2 เล่มเนาะจะมีคาตานะแล้วก็วากิซาชินะครับตัวนี้จะเป็นขนาดวากิซาชิขนาดความยาวอยู่ที่ 80 เซนติเมตรนะครับตัวนี้ซึบะนะครับทำมาจากทองเหลืองแท้ลายมังกรนะครับเป็นลายแบบพรีเมียมเลยเนาะส่วนของด้ามจับนะครับ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 21 เซนติเมตรทำจากไม้หุ้มด้วยหนังแท้นะครับ หนังแท้สีน้ำตาลแบบนี้เนาะ แล้วก็ข้างในจะเป็นหนังกระเบนแท้สีดำนะครับ ตอกสองมุนไม้ไผ่นะครับ ส่วนฝักดาบตัวนี้จะทำจากไม้ทำสีดำนะครับ ติดเขาควาย 3 จุดนะ มีการกระแทกปากฝัก การกระแทกท้ายฝักแล้วก็สะดือร้อยเชือกนะครับ โอเค ต่อไปนะครับใบดาบตัวนี้จะทำมาจากเหล็ก T10 ตีทบ Honsanmai นะครับ ตัวนี้จะใช้เหล็กถึง 3 ชนิดด้วยกันนะครับ มาตีใบดาบตัวนี้เลยนะครับ จะมีความแข็งมีความเหนียวนะครับ แล้วก็รักษาคมได้ดีนะครับ ส่วนปลายดาบก็จะเป็นแบบชูคิสกินะครับ คิสกิแท้นะครับ สันหนาอยู่ที่ 8 มิลเนาะทำการขัดขุ่นนะครับ ขัดขุ่นเต็มใบนะครับ ส่วนหลังใสนะครับแบบนี้เลยเนาะ เป็นฮาร์มอนแท้นะครับ เห็นลวดลายนะครับ เป็นลายตีทบนี่ตรงนี้จะเกิดจากการตีทบขึ้นมานะครับ เห็นเป็นลวดลายแบบธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับ อันนี้จะสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ใบดาบค่อนข้างที่จะมีลายสวยเลยนะครับ ส่วนสันหนาอยู่ที่ 8 มิลนะครับ เปิดคม 100%เนาะ เป็นของใหม่นะครับ เพิ่งทำเสร็จจากเตาสดๆร้อนๆเลยนะครับ นี่เลยนะครับ สวยงามเลยจริงๆเนาะ ดาบขนาดกลางนะครับ หรือว่าดาบเล่มที่ 2 ของซามูไรนะครับ นี่เลยวากิซาชิ T10 ตีทบ Honsanmai นะครับ ใครสนใจใครอยากได้นะครับสำหรับตัวดาบเล่มนี้นะครับ ออกเป็นโทนสีน้ำตาลดำนะครับ สีน้ำตาลดำใบดาบแบบพรีเมียมนะครับ ตีทบ Honsanmai ใช้เหล็ก 3 ชนิด รักษาคมดีเหนียวคมแข็งนะครับ แบบนี้เลยเนาะคมแข็งถึง 60 HRC เลยทีเดียวนะครับ ใครสนใจใครอยากได้นะครับ ค่าตัวน้อนเล่มนี้นะครับอยู่ที่ 13,500 บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจใครอยากได้ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ Samurai Thailand ก็มารีวิวให้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวากิเล่มนี้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ